วันนี้ผมก็จะมาแบบ มาเล่นเกม แล้วก็มาแนะนำตัวที่ดีสำหรับผู้เล่นใหม่ ตัวที่ดีๆสำหรับผู้เล่นใหม่ก็มีเยอะอยู่นะ ส่วนมากก็จะแบบ แพงหน่อยสำหรับผู้เล่นใหม่ แบบนี้อยู่ยากนิดนึง ไปทางหมดก่อน ออกมาแล้ว มายัง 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 มายังวะ ยังไม่มาอีกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ แมปเดดเรลโดนลิขสิทธิ์ไปแล้วเนื่องจากว่าเสียง โอ้ my god พระเจ้า อะไรวะเรื่องแค่นี้ก็ยังโดนลิขสิทธิ์ช่างมันเถอะนะครับ แล้วหนึ่งนะ รหัสบ้านเอาเข้าไป เพื่อนกูอยู่ไหนอะ เพื่อนฉันอยู่ไหนอะ เพื่อนนี่ไง นี่ไง แป๊บนึง มาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เพื่อนฉัน อ่ะ ไอ้หนึ่งพี่บอกเลยนะ นี่มานี่ เป็นไรอะ มานี่มานี่ <laughs> โคตรดีโคตรดีจริง ดีจริง แป๊บหนึ่งนะมาครับ
เออใช่อันนั้นที่ไหนแล้ว อันนั้นมันติดของอยู่นั่นอ่ะหล่นแล้วอะไรหล่นไม้ มึงเนี่ยมึงทำอะไรมึงมาล้างขาดมึงทำให้ ไม่เรียบร้อย
เรียบ
เนี่ยตรงนี้ก็มีที่ว่างๆเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
แค่สามอันนะเนี่ยราวสองราวเนี่ย ดูให้ดีดิ
อะไรวะ มันก็ดีนะเกิน เช็ดชวดนะ
เนี่ยอะไรหล่นไปหยิบเลย
เดี๋ยวไปหยิบ เออเออเออ เซ็กชวดเกิน โอ้ my god Tae TV แล้วเมื่อไหร่กูจะโหลดเสร็จวะไอ้สัส โหลดเสร็จทีวะ ใครเข้ามาด้วยเนี่ย ใครวะบล็อกดีไหมไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวผมจะ skip เดี๋ยวผมจะไอ้นี่ไม่รู้ตัว แล้วเมื่อไหร่มันจะโหลดเสร็จวะ โหลดเสร็จเร็วๆสิวะ โอ๊ย แม่งแต่ละวัน อัดใหม่แม่งเลย ดีจริงๆไอ้เหี้ย